เหนื่อยค่ะ <laughs> วิ่งเล่นจนเหนื่อยอ่ะ เนี่ย หอบแห้งๆแล้วอ่ะ พี่อยู่ใต้นี้ค่ะ พี่อยู่ใต้ อ๋อ นู่นอยู่ใต้นู้นตัวหนึ่ง อยู่ใต้นู้นตัวหนึ่ง แล้วก็อยู่ใต้ที่เตียงที่แม่อ้อมนั่งอยู่เนี่ยตัวหนึ่ง ไอ้ลุงอยู่นู่น ไอ้เนี่ยแสบมาก ตัวแสบเลยไอ้ลุงเนี่ย ฟ้าขา ฟ้าน่ารักมาก หน้าตาสวยด้วยนะ แล้วพี่เมฆกับพี่หมอกอ่ะ อ๋อ พี่เมฆกับพี่หมอกอยู่นู่นทั้งคู่เลยค่ะ นู่นอยู่ใต้นั้นทั้งคู่เลย เอาเข้าไป นั่น เล่นผ้าม่านแม่อีกแล้ว นั่นอ่ะ เห็นไหม ไปรุมกันเล่นผ้าม่าน ประเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผ้าม่านขาดนะ เดี๋ยวผ้าม่านขาดแล้วแม่จะตีเลยนะ ผ้าม่านขาดเนี่ย เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ผ้าม่านขาดจะตีเลยนะ ไอ้ลุง <laughs> มันนะยิ่งกว่าอะไรอีกเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ดูค่ะ ดู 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 เห็นไหมเนี่ย ปีนขึ้นไปบนกล่อง ลงไปเดี๋ยวนี้ มันนะยิ่งกว่าทโมนอีกอะ <laughs> นางเปิดตัวแสบนี่ยิ่งกว่าทโมนอีกนะ ฮะ ทโมนที่สุดเลย อันดับหนึ่ง เป็นผู้หญิงยิงเรือเนี่ยไม่มีเลย หาความเรียบร้อยไม่มี เป็นกุลสตรีไม่มี มันอ้วนค่ะ มันอ้วนนะ <laughs> น้องฟ้านอนน่ารักฟ้า ฟ้านอนน่ายักษ์มากเลยนะ ฟ้าขา จุนฟ้านอนน่ายักษ์มากเลยนะคะ จุนฟ้าขา คุณแม่ก็ลงมานอนเกือกกับคุณฟ้าแล้วค่ะ จุนฟ้าขา โอ้ย จุนฟ้าขา จุนฟ้าน่ารักมากเลยค่ะ จุนฟ้าสวยมากเลยค่ะ อะไรคะ พี่หมอ แมวโคราชเนี่ยนะคะ คือมันจะไม่อ้วนนะที่แม่อ้อมเห็นเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยแมวโคราชเนี่ยมันจะแบบหุ่นอย่างเงี้ย ตัวใหญ่แต่ว่าไม่อ้วนอย่างเงี้ย แม่อ้อมก็ เกายิกยิกยังไม่ได้หยดยาให้เลย เขาก็ไม่ได้ไปลงตรงไหนนะ แต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละ มันมาตามดินฟ้าอากาศมันก็มีบ้าง นี่คือลุกไม่ไหวค่ะ <laughs> แม่ลุกไม่ไหว ฟ้าขา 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 จุนฟ้าขา มองพี่เมฆ มองพี่หมอก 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 ฟ้าขา มาแล้วไอ้แสบมาแล้วนี่ เอาละ เอาละ เห็นโทรศัพท์ไม่ได้เลย มันเนี่ยจริงๆเลยค่ะ น่ะ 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 เดี๋ยวแม่ไปตีไอ้ลุงก่อนนะ
อันนี้คือ ช่วงกลางคืนนะคะ ก็พี่ฝนเมื่อคืนเนี้ย ชักทั้งหมดอะนะเมื่อวานเนี้ยก็ประมาณน่าจะ4รอบนะคะ ก็คือ10มาเกือบ10โมงรอบนึง แล้วก็ทุ่มกว่า แล้วก็4ทุ่มกว่า แล้วก็หลังจาก4ทุ่มไปแล้วเนี่ย คือก่อนน่าจะก่อนที่แม่อ้อมจะลุกอะเขาน่าจะเป็นแล้วก็ฉี่เนี่ย ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยเปื้อนหมดเลย แถวๆเนี้ยมันเปื้อนหมดเลยนะคะแม่อ้อมต้องมาไปซื้อสายยางมาใหม่นะ เพื่อมาล้างมาขัดให้สะอาด เพราะว่ามันเปื้อนหมดเลย วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะคะ ก็ แม่อ้อมให้กินคาร์บอนไปทั้งหมด6เม็ดอะ กินคาร์บอนไป6เม็ด แล้วก็วันนี้ไม่กินติมไปนิดนึง แล้วนี่ก็เปิดให้อากาศปลอดโปร่งโล่งสบาย ปล่อยให้เขานอนสบายๆไปค่ะ ก็ตรงนี้มันก็ล้างง่ายหน่อยนึงแม่อ้อมก็ล้างไปเยอะนะเมื่อเช้าเนี่ย เมื่อคืนนี้หลายรอบ2รอบอะ ล้างง่ายหน่อยนึงค่ะ เพราะก๊อกมันอยู่ตรงนี้ไง หอบค่ะ <laughs> เล่นกันจนหอบ นี่ค่ะ ดูสภาพค่ะ ดูสภาพ <laughs> หมอกอยู่ข้างล่างค่ะ นี่หลังจากที่ไปวิ่งกัน หมดสภาพค่ะ <laughs> ไหวไหมลูก ไหวไหม ฮะ ไหวไหม ฟ้าเขาจะเห็นชัดหน่อย โอ้ย กล้องนี้ก็เป็นอะไรเนาะ <laughs> เหนื่อยกันค่ะ <laughs> นานๆแม่อ้อมเลยปล่อย คืออาทิตย์หนึ่งวิ่งแค่ครั้งเดียวเพราะไม่มีเวลา ตรงนี้มันก็พอทำแล้วมันก็เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ สัดเป็นส่วน ไม่ต้องห่วงเรื่องฝนค่ะ เพราะว่าอันนี้แม่อ้อมมาติดอีกแผ่นหนึ่งละ เพื่อให้มันฝนมันไม่โดน มันจะเป็นสีชาใสๆนะคะ แดดมันจะเวลาแดดส่องมันจะแบบ ไม่จ้ามาก ก็จะอยู่แบบร่มๆค่ะ ถ้าเวลามีลมก็เย็น ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มีลมก็เย็นปกติดี คืนนี้แม่อ้อมก็ต้องคอยระวังเรื่องฝนนิดนึง เพราะว่าเห็นบอกว่าพายุมา